มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไร
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขาน
ถึงวันแตกสลีายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
ว่าเป็นสิ่งด วันนี้ เรามีธรรมะ
จากเจ้าชายสู่ลมฟ้าทิ้งทุกีสิ่งมาเข้าป่าดง
เรามาพบพระศึกษาชีว ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
ทิ้งอบายแห่งไหลหลง
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
บำเพ็ญทุกรากิริยา
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
แข็งกายจนเรียงร้อยร่องรอยสุดสังเวทนา
ธรรมจารีสุขังเสติ
แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางสว่าง
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมหะเวรักขติ ธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
ส่งพ้นพ้น
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
การเวียนจัก ของจักรวาล
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว
ทางที่จะว่ายตาม
ย่อมนำความสุขมาให้
วัฏสงสา
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี
ร สายพินที่ดีดนั้นจะลอยให้มันเริ่มหย่อนลง
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ
ละเลยและลืมหลงจะคงสำเนียงเป็นเพียงไหน
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
และแสงวันเพ็ญนั้น
ธรรมเทศสีปราภโว
จะบิดให้ตื่นจนมาไกล
ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม
ถึงคราวดีดเล่นสายคง
ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี่ฝนตกห่าใหญ่ ลมก็แรงนะหลังจากนั้น ผลกระทบตามมาก็คือ เกิดความหนาวเย็น อากาศหนาวเย็นในตอนเช้าเช้ามืดนะจริงๆก็หนาวเย็นมาตั้งแต่กลางคืน วันนี้ก็ยังหนาวเย็นอยู่ นะผู้คนก็คงจะไม่สบายเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้ เป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้ถ้าเราเข้าไปในกลุ่มเสี่ยง ที่มีการแพร่ระบาดของโควิด โอกาสที่จะติดเชื้อก็คงมีมาก ต้องระมัดระวังตัวเองป้องกันใส่แมสนะใส่แมสไปไหนก็อย่าลืมใส่แมส ล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่าง ไปที่ไหนก็อย่าไปแช่อยู่นานท่านทั้งหลายเพื่อความปลอดภัย ของชีวิตเรา เพราะว่า ช่วงระยะนี้นี่ โควิดรู้สึกว่าจะกระจายไปทั่วนะติดใน งาน พิธีต่างๆงานแต่งงานงานแจกข้าว งานทำบุญขึ้นบ้านใหม่วันเกิดนะติดในโรงเรียนนะ นักเรียนติดเนี่ยนักเรียนนักเด็กๆเล็กๆเนี่ยส่วนมากก็จะ สุขภาพอ่อนแออยู่แล้ว ความไวต่อการติดเชื้อก็จะมี เพราะวิธีป้องกันอย่างหนึ่งก็คือใครถ้ามีลูกเล็กเด็กแดงที่กำลังเรียนอยู่ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนมีน้ำมูกเป็นหวัดเป็นไอนี่ ไม่ควรจะไปโรงเรียนควรจะเก็บตัวอยู่ที่บ้าน กักตัวอยู่ที่บ้านรักษาอาการไข้หวัดให้มันหายก่อน ไม่ใช่ว่าที่โรงเรียนเป็นแหล่งเพาะเชื้อ โรงเรียนก็สะอาดสะอ้านโรงเรียนแต่ละที่แต่ละแห่งแต่เนื่องจากว่าถ้าเราไป การอยู่ร่วมกันหลายๆคนเนี่ยก็คงจะไม่สะดวก ต้องระมัดระวังป้องกัน ถ้าเรามีธรรมะ ธรรมะก็จะรักษาเรา ในพุทธภาษิต บทท้ายๆที่บอกว่าณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้มีธรรมะหรือผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมก็จะปลอดภัย ไม่เดือดร้อนจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยในการดูแลสุขภาพ ถ้าเราไม่ประมาทมีสติอย่างเดียวรอดปลอดภัยทุกอย่างเลย ในการดำเนินชีวิต และที่สำคัญชาวพุทธเรานี่ ต้องมีธรรมะเป็นหลักใจในการดำเนินชีวิตเพราะว่า ชีวิตแต่ละวันเนี่ยต้องต่อสู้ฝ่าฟันกับปัญหาร้อยแปดพันเก้า ถ้าเราไม่มี อาวุธคือธรรมะไม่มีธรรมาวุธ ธรรมะเป็นเครื่องมือ ไปต่อสู้กับปัญหาเหล่านั้น เราก็จะมีความทุกข์ล่างไป ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเราไม่ควรเป็นอยู่อย่างเป็นทุกข์ เราควรมีชีวิตอยู่อย่างเป็นสุขสงบนะคนที่จะเป็นอยู่อย่างเป็นสุขสงบก็ต้องมีธรรมะ เป็นเครื่องป้องกันนะการจะมีธรรมะก็ต้องอาศัยการฟังบ่อยๆการอ่านบ่อยๆการศึกษาจากครูบาอาจารย์ การปฏิบัตินะอย่าศึกษาแต่ หลักทฤษฎีหลักวิชาการเฉยๆนะเราต้องนำมาประพฤติปฏิบัติ ในชีวิตประจำวันของเราด้วยฝึกฝนอบรมทุกวัน ชีวิตเรานั้นก็จะอยู่เย็นเป็นสุขสงบไม่มีปัญหานะเพราะว่าใช้ปัญญาปราบความทุกข์เหล่านั้นแล้ว ธรรมะอะไรที่จะเป็นเครื่อง ป้องกันหรือว่าเป็นเครื่องมือในการที่ทำให้เรา มีความทุกข์น้อยลง พระพุทธองค์ก็ทรงแสดงไว้มากมายหลายประการท่านทั้งหลาย ที่สำคัญที่จะเป็นพื้นฐานต่อไปในธรรมอื่นๆก็คือ พระไตรรัตน์นี่แหละพระไตรรัตน์พระไตรรัตน์ เราอาจจะได้ยินบ่อยๆพระไตรรัตน์นะไตรรัตน์ไตรลักษณ์มันใกล้เคียงกัน ถ้าไตรรัตน์ก็หมายถึงพระรัตนตรัย อันได้แก่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ถ้าไตรลักษณ์ก็คือลักษณะ3อย่างลักษณะ ที่เป็นกฎของธรรมดา3อย่าง ได้แก่อนิจจังอันนั้นอนิจจังไม่เที่ยง ทุกขังเป็นทุกข์อนัตตา ไม่มีตัวตน ไม่มีตัวตนไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชานั่นเรียกว่าไตรลักษณ์ ส่วนหลักธรรมที่หลวงตาจะ พูดให้ฟังก็คือไตรรัตน์นะพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยนี่เป็นแก้วอันประเสริฐ เป็นแก้วอันประเสริฐเป็นแก้วที่มีคุณมีค่า ธรรมดารัตนะทั้งหลายนี่ถือว่าเป็น สมบัติเป็นวัตถุที่มีค่า รัตนะก็คือแก้วแหวนเงินทองนี่แหละ เพชรนิลจินดานี่เรียกว่ารัตนะ ใครมีของพวกนี้แล้วถือว่าเป็นของมีค่าราคามันก็แพง ทำไมมันถึงแพงเพราะมันเป็นของหายากยิ่งเพชรเป็นของหายาก นะเป็นของหายากมากเพราะว่าเขาไปขุดเอา ใน ภูเขาในหินไปเจาะไปค้นหากว่าจะได้มามันมีน้อย คนต้องการมาก ทั้งๆที่กินไม่ได้ก็ยังต้องการ เอาไปไว้แล้วนี่ ก็ มีความภาคภูมิใจดีใจสบายใจเฉยๆเนี่ยรัตนะมันแปลว่าชื่นใจสบายใจ ชื่นใจสบายใจมีแล้วชื่นใจสบายใจ ชื่นใจสบายใจแป๊บเดียวเท่านั้นแหละถ้าเป็นวัตถุสิ่งของมีทอง มีเพชรนิลจินดาชื่นใจสบายใจ นะแต่ก็เป็นทุกข์นะเพราะว่าเป็นทุกข์กลัวจะถูกขโมยกลัวจะหายนะ เป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ว่ารัตนะใดๆรัตนะใดๆเนี่ย ที่มันเป็นทุกข์ ก่อให้เกิดปัญหาเนี่ยรัตนวัตถุมันก่อให้เกิดปัญหา แต่ว่ารัตนะทางธรรมนี่ มันทำให้สิ้นปัญหาหมดปัญหารัตนะนั้นก็คือ พระไตรรัตน์นะทำให้สิ้นปัญหาหมดปัญหาพระไตรรัตน์ ทำไมพระไตรรัตน์จึงทำให้สิ้นปัญหาเพราะว่าพระไตรรัตน์นี่เป็น คุณธรรมที่จะชำระจิตชำระใจของเราให้สะอาดสว่างสงบทำให้ใจเราสะอาดสว่างสงบ พระไตรรัตน์พระพุทธเจ้าพุทธพุทธพุทโธ พุทโธพุทธังนะ พุทโธพุทธังอรหังพุทโธสุคโตภควานี่ คือพระพุทธเจ้าล่ะ จำเอาไว้เลยท่านทั้งหลายพุทโธพุทธังอรหังพุทโธสุคโตภควาหมายถึงพระพุทธเจ้า เอาไปท่องไว้ ท่องไว้6คำนี้เราไม่สบายใจขึ้นมาเรามีความทุกข์ขึ้นมาลองท่องไว้ท่องไว้พุทโธพุทธังอรหังพุทโธสุคโตภควา ชื่อพระพุทธองค์พระนามของพระพุทธองค์เท่านั้นเลย แค่ท่องเราก็สบายใจแล้ว แค่ท่องระลึกถึงบ่อยๆทำให้เกิดความเคยชินทำให้คุ้น จะได้นึกได้บางทีเราไม่ได้ว่าบ่อยๆมันก็ไม่คุ้นไม่เคย นะไม่คุ้นไม่เคยนึกไม่ออกบอกไม่ถูกไม่รู้จะว่าอะไรนะ ว่าบ่อยๆท่องบ่อยๆพุทโธพุทธังอรหังพุทโธสุขโตภควาพุทโธพุทธังอรหังพุทโธสุขโตภควาเนี่ย6 คำ เรามาท่องตอนไหนเรามานึกถึงตอนไหนตอนเราไม่สบายใจตอนเราทุกข์ใจตอนเรามีปัญหาต่างๆเอาไปภาวนา บ่อยๆภาวนาเรื่อยๆทำงานก็ภาวนาไปพุทโธพุทธังอรหังพุทโธสุขโตภควา เราเกิดความกลัวตกใจมากับพุทโธพุทธังอรหังพุทโธสุขโตภควาเนี่ยชาวพุทธเราต้องใช้คำพระนามของพระพุทธเจ้า ส่วนศาสนาอื่นเขานับถือพระพุทธเจ้าก็เขาก็อาจจะเปล่งอุทานอย่างอื่นโอ้ my god โอ้อัลเลาะห์โอ้อะไรก็ว่าไปนะ แต่ว่า พระพุทธศาสนาของเราไม่มีพระเจ้ามีแต่พระพุทธเจ้า มีพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นของจริงมีอยู่จริงนะ เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ค้นคว้าหลักธรรมะมาเผยแผ่ให้เราทั้งหลายได้ศึกษาปฏิบัติ เนี่ยถ้าเรานึกถึงแล้วเราก็จะชื่นใจสบายใจ ชื่นใจสบายใจขั้นที่หนึ่งนะ ขั้นที่หนึ่งเป็นขั้นตอนแรกๆเรา เลิกถึงพุทโธพุทธังอรหังพุทโธสุขโตภควาเราชื่นใจสบายใจใจสงบเพราะว่ามันทำให้เปลี่ยนอารมณ์อุ่นใจขึ้นมาแล้วสบายใจขึ้นมาแล้ว ลองไปนึกถึงเลยท่านทั้งหลาย เวลาเราไปตรงไหนมันสงบเงียบๆบางคนกลัวความเงียบโอ้ตรงนี้มีผีหรือเปล่าน่ากลัวน่ากลัวเอาอะไรน้อมา ภาวนาเนี่ยเอาคาถาที่หลวงตานี้ให้เลยพุทโธพุทธังอรหังพุทโธสุขโตภควา นะความหมายค่อยไปพิจารณาว่ามีความหมายอะไร นี่เป็นขั้นตอนที่หนึ่งเห็นไหมเรามีรัตนะอันที่หนึ่งแค่เรานำไปภาวนาแล้วก็ชื่นใจสบายใจแล้ว สงบใจแล้ว นะชื่นใจสบายใจภาวนาพุทโธพุทธังอรหังพุทโธสุขโตภควาเอาคำเดียวก็ได้ได้ไหมหลวงตาได้พุทโธอย่างเดียวก็ได้ เนี่ยเอาหลายๆคำหน่อยมันจะได้มีคำว่าหลายๆคำ มันจะได้ต่อเนื่องพุทโธพุทธังอันเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าคนลงคนละ วิพัฒน์ลงคนละสระอรหังพุทโธนะสุขโตภควานะ อันนี้ขั้นที่สองที่นี้ขั้นที่สอง เรา มารู้ความหมายพุทโธพุทธัง พุทโธพุทธังก็คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกผู้รู้นี่คือเป็นพระปัญญาเลยนะ เป็นปัญญาอันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงค้นพบค้นหา เป็นเวลาถึง6 ปีนะกว่าจะได้ปัญญาอันนี้มา ในชาติปัจจุบันของพระองค์ไม่ต้องถึงอดีตชาติ6 ปีกว่าจะได้ตรัสรู้ ไปเรียนรู้จากครูบาอาจารย์ต่างๆก็ยังไม่ตรัสรู้ มาค้นหาค้นพบพินิจพิจารณา ไตร่ตรองใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นี่ เอาใต้ต้นโพธิ์เป็นห้องทดลองพิจารณาอยู่ถึงได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นตื่นจากความหลับไหลตื่นจากกิเลส กิเลสเป็นเหตุให้เราหลับไหลเราหลับด้วยความโลภความโลภทำให้เราหลับ มันหลับยังไงความโลภเอา มันหลับมันไม่ยอมตื่นไม่ยอมโงหัวขึ้นตื่นมีแต่จะไปเอาของคนอื่นมีแต่อยากจะได้อยากจะได้อยากจะได้มันหลับไหลไปตามความโลภอำนาจความโลภมันไหลไปเหมือนน้ำพัดพา สิ่งของไป ไม่หวนกลับคืนมาเนี่ยแต่พระองค์ดึงใจกลับคืนมาทวนกระแสแห่งความโลภทวนกระแสแห่งความโกรธทวนกระแสแห่งความหลงมืดมนอนธการ ตื่นนะตื่นเบิกบานเลยทีนี้เบิกบานแช่มชื่นเบิกบาน เนี่ยพระพุทธองค์ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วก็ฝึกใจของเราให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตลอด อย่าเป็นคนหลับไหลอย่าเป็นคนไม่รู้ อย่าเป็นคน ไม่เบิกบาน ไม่รู้ เป็นผู้ไม่รู้ก็คือทำอะไรด้วยความโง่เขลาเนี่ยปัญหาต่างๆในโลกที่มันเกิดขึ้นนี่เพราะผู้คนทำทั้งหลายด้วยอวิชชาความไม่รู้ความโง่เขลา เนี่ยกำลังสู้รบกันตึมตำตึมตำกำลังเถียงกันกำลังด่ากันนะ ในโลกออนไลน์ในสังคมทั่วไปนี่ ก็เพราะว่านี่แหละก็เพราะว่าความโลภความโกรธความหลงเหล่านี้แหละ มันพาไป เราก็มาปลุกให้ตื่นจากสิ่งเหล่านี้แต่ว่าถ้าเราไปเราไม่อยากหมดกิเลสละแต่ว่าเราจะอยู่แต่ว่าอยู่อย่างผู้มีปัญญา ยังจะต้องทำมาหากินอยู่หลวงตายังไม่อยากหมดความโลภความโกรธแล้วก็เปลี่ยนความโลภ เปลี่ยนความโลภมาเป็นอะไร เปลี่ยนความโลภอยากได้ของอื่นมาเป็นฉันทะ ฉันทะคือความยินดีความพอใจ ความพอใจอยากจะทำในสิ่งต่างๆให้ประสบผลสำเร็จเช่นทำงานทำการต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้หลวงตาพูดให้ฟังโดยสรุปโดยสั้นๆเนี่ยเราก็น้อมเอาพระคุณเหล่านี้มาไว้ในจิตในใจอะไรเป็นขั้นที่สองขั้นที่สามที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ พระธรรมคำสอนก็เช่นเดียวกันพระธรรมคำสอนไม่ใช่อยู่ในตู้พระไตรปิฎกเฉยๆ พระธรรมคือข้อปฏิบัติ เป็นแผนที่ข้อปฏิบัติที่เราจะต้องนำมาประพฤติปฏิบัติในชีวิตของเรา นะเราจะเอาข้อไหนมาปฏิบัติบ้างล่ะ เราก็ปฏิบัติไปเอาศีลมาปฏิบัติเอาศีลมาปฏิบัติเอาธรรมมาปฏิบัติ เอาภาวนามาปฏิบัตินี่เพื่อให้ชีวิตของเรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสุขสงบเย็นดีขึ้น เนี่ย พระสงฆ์ก็ไม่ใช่แต่พระสงฆ์สาวกพระภิกษุสงฆ์เท่านั้น พระสงฆ์ในที่นี้ที่เป็นพระสงฆ์ทั่วๆไปเนี่ยแล้วก็เคารพนับถือเนี่ยเป็นพระสงฆ์ภายนอก เห็นพระสงฆ์แล้วก็สบายใจ สบายใจนะเห็นว่าโอ้มีพระเห็นพระสบายใจไม่กลัวแล้วมีเพื่อนแล้วอะไร เหมือน ท่านสาธุชนที่ไปอยู่ตามป่าตามเขาได้ยินเสียงสวดมนต์ ได้ยินเสียงสวดมนต์แล้วได้ยินเสียงพระธรรมแล้วอย่างนี้ แต่ว่าอันนั้นก็เป็นการพึ่งภายนอกเท่านั้นยังไม่ได้เอาธรรมะมาปฏิบัติต้องเอามาปฏิบัติ เกิดความซึ้งใจสบายใจพระสงฆ์คือผู้ปฏิบัติผู้ปฏิบัติจริงๆนั่นแหละคือพระสงฆ์ เราไม่ได้บวชแล้วก็เป็นพระสงฆ์ได้ถ้าเราเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรง นี่แหละท่านทั้งหลายถ้าเราถึงพระรัตนตรัยนี้แล้วนี่เราจะมีความชื่นใจมีความสุขใจมีความสบายใจเป็นแก้วที่ประเสริฐจริงๆชาวพุทธเราถึงต้องเวลาเราสวดแล้วว่านัตถิเมสรณังอันยังที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าได้พึ่งของเราพระธรรมไม่ได้พึ่งของเราพระสงฆ์ไม่ได้พึ่งของเรา พระพุทธเจ้าก็คือพระพุทธเจ้าจริงๆก็คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ผู้มีสติปัญญาผู้บริสุทธิ์ผู้มีพระกรุณาอย่างที่คุณอย่างยิ่งใหญ่นี่คือพระพุทธเจ้าที่แท้จริง ส่วนพระพุทธเจ้าที่ เป็นเจ้าชายสิทธัตถะที่นั่นก็คือเป็นวัตถุอันนั้นเป็นวัตถุ เป็นวัตถุเราระลึกถึงเราเอานามธรรมนั้นมาใส่ในใจเราพระธรรมก็คือคำข้อปฏิบัติที่เราจะต้องนำมาปฏิบัติที่เราจะต้องใช้เป็นแพนะข้ามฝั่ง พระสงฆ์คือผู้ปฏิบัติคือตัวเราเนี่ยผู้ปฏิบัติ เอาผมไม่ได้บวชฉันไม่ได้บวชจะเป็นพระสงฆ์ได้ยังไงก็คือเป็นผู้ปฏิบัติตามคำสอนเขาเรียกว่าพระสงฆ์ใครเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงปฏิบัติสมควรปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์คือพระสงฆ์ทั้งนั้นเลยท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายน้อมนำเอาพระรัตนตรัยนี่ให้เป็นที่พึ่งทางจิตทางใจของเรา ชีวิตเราจะได้ไม่เดินผิดทางไม่วางผิดที่ไม่ดีผิดท่า นะชีวิตเราก็จะมีความร่มเย็นมีความสงบมีความสุขเราก็จะได้เป็นชาวพุทธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอย่างแท้จริงขอให้พวกเรามี พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในจิตในใจภาวนาอยู่บ่อยๆภาวนาอยู่เรื่อยๆพุทโธพุทธังอรหังพุทโธสุขโตภควา อยู่ในนี้แหละคือรวมทั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ใน6คำนี้แหละธรรมะสวัสดีเจริญพร